สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนอีกครั้งแล้วนะคะฟอร์ดรัชดาค่ะ วันนี้นะคะแนนก็มาส่งมอบรถนะคะ นอกสถานที่นะคะ วันนี้นะคะแนนมาส่งมอบรถนะคะ รุ่นสปอร์ตนะคะ ซึ่งเป็นการอัปเกรดนะคะ จากรุ่น XLT นะคะ ขึ้นมาเป็นสปอร์ตนะคะ แล้วก็รุ่นสปอร์ตนะคะ จะเป็นการอัปเกรดจาก XLT เนี่ย จะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม รุ่นด้วยกันนะคะ สาม ซีรีส์นะคะ ซึ่งจะเป็นซีรีส์แรกนะคะ ก็คือจะเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ หก เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หก speed นะคะ แล้วก็รุ่นที่สองนะคะ ก็จะเป็นสปอร์ตนะคะ หก เกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ แล้วก็รุ่นที่สามนะคะ ก็จะเป็นสปอร์ตนะคะ เป็น โฟร์ wheel นะคะ สี่คูณสี่ นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก speed ค่ะ อย่างเช่นคันนี้นะคะ ที่แนนมาส่งมอบรถนะคะ ที่จังหวัดสกลนครนะคะ ก็จะเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ สี่คูณสี่ นะคะ ซึ่งจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก speed นะคะ อันนี้ก็พร้อมนะคะ ที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วนะคะ แล้วก็สีนะคะของรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีด้วยกันนะคะ จะมีสีดำนะคะ สีขาวนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็สีเทาดำนะคะ แล้วก็สีพิเศษนะคะ ก็จะเป็นสีส้มนะคะ เพิ่มเงินนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็ติดต่อแนนเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะมีแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดนะคะ สูงถึง สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเลยทีเดียวค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็ติดต่อแนนเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หนึ่งเจ็ดสอง เก้าสี่แปดสอง นะคะ แนนมีระบบรับจองออนไลน์นะคะ สามารถจองกับแนนนะคะ ผ่านบริษัทได้เลยนะคะ แล้วก็มีบริการจัดส่งจัดไฟแนนซ์นะคะ ให้ถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ยังมีบริการจัดส่งมอบรถนะคะ ให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ แนนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe นะคะ ในช่องทาง YouTube ฟอร์ดรัชดาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แนนก็มาแนะนำเจ้ารุ่นสปอร์ตนะคะ ให้ดูนะคะว่ามีรุ่นไหนบ้างนะคะ มีกี่ซีรีส์นะคะ แล้วก็เป็นการอัปเกรดจากรุ่น XLT นะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวแนนจะบอกถึงความแตกต่างนะคะ ระหว่างรุ่น XLT นะคะ กับรุ่นสปอร์ตนะคะ เดี๋ยวตามแนนไปดูกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บาย